อุปกรณ์เราพร้อมตัวละยี่สิบตามมา เดี๋ยวหาก่อนมีฟูโกตัวหนึ่งตัวผู้ผมเอาฟูโกก่อน นี่ก็ฟูโก นี่ครับได้ฟูโกมาสองตัวไม่รู้จะมีป่ะนะ ไม่ค่อยมีนะผมว่า เหมือนกับว่ามันเป็นสายพันธุ์มั่วๆเขามาผสมกันอะ เฮ้ยเหมือนเจอฟูโกว่ะ ตัวนี้ตัวเมีย ใช่วะ เฮ้ยได้ได้ตัวเมียฟูโกครับมีหนึ่งตัวอ้าวเรื่อง สวัสดีครับห่างหายกันไปนานกับไอไก่คนดีคนเดิมห่างไปประมาณสองปีวันนี้ comeback แล้วครับผมกล้องตัวเก่าที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือแต่ GoPro ตัวเดียวตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดปลาตรงรังสิตอะตรงสองร้อยปีจริงๆวันนี้ผมมีแผนว่าจะไปซื้อปลาทองมาลงบ่อขุ่นด้วยแต่ว่าลืมไปวันวันเสาร์มันปลาน้อยไงไอตลาดปลามันปิดเออผมก็เลยเอองั้นมาดูปลาหางนกยูงเล่นๆแล้วกันเผื่อมีอะไรเอาไปเข้าบ้านไปเสริมทัพหน่อยไปลุยเลยดีกว่านี่มีแขกรับเชิญอีกหนึ่ง ลุยเลยตรงนี้มันก็ปลาไม่ค่อยเยอะนะมีประมาณร้านเดียวอะที่เหลือมันเป็นไอ้นั่นหมดอะ
ใช่
เนี่ยมีน่าจะมีร้านนี้ร้านเดียวครับเนี่ยร้านนี้ อ่า
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเคดูกันอันนี้มันจะเป็นพวกไม้น้ำไงที่พี่บอกมันเป็นพวกแหนวะเออไปเลี้ยงให้ออกซิเจนก็ร้านนี้มีอยู่นะผมเห็นมีบอลลูนอยู่บอลลูนผมไม่เคยเลี้ยงเลยนะจริงๆก็ได้อยู่นะ
อืมช่วยอะไรคะ
จริงๆก็ได้อยู่เลี้ยงอ่ะ นี่มีปลาทองส่วนมากมีแต่ปลาคาร์ฟนะนี่ครับ
มาแล้วเจ้านี่มา
นี่มีปลาทองนะปลาทอง อันนี้ก็เป็นปลาทองปลาคาร์ฟตัวเล็กปลาคาร์ฟอันนี้มีบอลลูนเออเดี๋ยวลองเอาบอลลูนไปเลี้ยงดีกว่า น่ารักไหมหนู
อืม
บอลลูนเอาสีได้ดีถ้าเกิดไปลงที่บ้าน
สีดำไหม
เอาไปรับเคาะเหรอ
ดูดุดีอ่ะ
เออได้อยู่นะอันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้หางนกยูง
เฮ้ยน่ารัก
เอ้ยทำไมตัวมันเอ้ยมันปลาสอดปะวะมันปลาสอดไม่ใช่หางนกยูง
ตัวเล็กจังทำไมตัวเล็กจัง
นี่น่าจะเป็นปลาสอดนะเออปลาสอดก็ได้นะ
เลี้ยงง่ายปะ
เลี้ยงง่ายพวกเนี้ยบอลลูนปลาสอดเลี้ยงง่าย
เฮ้ยอันนี้ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะตัวอะไรอะ
อืม มันคือปลาคาร์ฟไงนี่คือปลาคาร์ฟ
โตไปใหญ่ๆอะนะ
ใช่เฮ้ยมีซักเกอร์ด้วยข้างล่าง แอลที่ผมเลี้ยงน่ะนะเห็นนะเกาะอยู่มีปลาซักเกอร์ตัวหนึ่ง
ซักเกอร์นี่กินเนื้อปะ
ไม่กินแต่บางอันก็กิน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็มีพวกของแต่งเดี๋ยวผมลองหา นกยูงหน่อยป้าครับมีปลาน้อยหางนกยูงขายไหมครับ
หางนกยุงมีข้างในอะซันตาคลอส
อ๋อมาครับป้าบอกมี
พี่ซื้อมาพาพี่ก็ไปดู
ไป ลองดูครับ ก็ปลาเยอะนะมีพวกนี่ไม่ดู มีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ cornflower ภาษาไทยเรียกจำไม่ได้อะ นี่มีปลาเทวดา
อันนี้น่ารักอ่ะ
มีปลาทองตัวจิ๋วๆอุ้ย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้น่ารักเหรอ นี่เหรอ
ใช่ตัวนี้ก็น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารัก
เหมือนโดนทาตา
เออ
อายแชโดว์
ปลาทอง ปลาอ๋อพวกซันต้าครับ
ใช่ครับ แล้วก็มันจะมีแฟนซี
มันอยู่ตรงไหนครับ
แหลม
ตรงนี้เหรอครับ อันนี้ผมตักเลือกได้เลยไหม
ๆบาท
มันตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้
ยี่สิบบาท
ตัวละยี่สิบโอเคครับเดี๋ยวผมตักก็ได้เอาไปคืนได้ครับผมตักเลือกเอง อ๋อมันมีหางนกยูงอยู่สามสามบ่อเดี๋ยวมาเลือกกันนี่ครับ มีอันนี้ เราต้องลองสุ่มๆดูนะมีฟูโกในตัวดังอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้มีหางนกยูงเหมือนกันตัวสีเขียวน่าจะเป็นมอสโก ครับผมครับอันนี้เป็นซานต้านะนี่ซานต้า ก็ร้านบ้านๆหน่อยเราไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวผมให้นี่ร้านเดี๋ยวผมจะเป็นมือตักเดี๋ยวให้น้องนางถืออ่ะถือกล้อง
อืม ลุยค่ะลุย
เป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องเซลฟี่นี่เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเดี๋ยวจ้า
รู้สึกว่ามีเลขาเป็นไง
ถ่ายคันมองมองในกล้องนะอย่ามองตรงอื่นนะเออต้องมองในกล้อง
เออ
มาครับอุปกรณ์เราพร้อมตัวละยี่สิบตามมา เดี๋ยวหาก่อน เฮ้ยเอาฟูโกดีกว่าผมว่าฟูโกดีกว่า เดี๋ยวหาฟูโกก่อน ได้ปะวะได้ได้
ได้ไหมล่ะ
นี่ครับมีฟูโกมองมองในกล้องโอเคนี่มีฟูโกอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวผมลองนี่นี่มานี้ตามมา ดูง่ายๆนี่ครับมีฟูโกตัวหนึ่งตัวผู้ผมเอาฟูโกก่อนตัวนี้เดี๋ยวค่อยล้างมือมือจับก่อน นี่ นี่ครับได้ฟูโกมาตัวหนึ่งปะอุ้ยตก
ตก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 
นี่ครับไปเลยฟูโกตามมาลูก จุ๋ม ได้แล้วครับหนึ่งตัวฟูโกของเรา พวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่า dragon นะ พวก red dragon อะไรอย่างเงี้ยตัวไหนสวยให้หนูเลือกหรือว่ายังไม่โดนใจ
ไม่เลือกเหรอ
เออหนูลองเลือกดิ
เฮ้ยที่มันประกายประกายอันเนี้ย
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวที่สองเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวที่สองถูกปะล่ะ
เออ
ตัวนี้ นี่ครับดราก้อนตัวนี้ไปลง จุ๋มได้มาสองตัวแล้วพวกนี้ผมว่าไม่เอานะเดี๋ยวลอง
อ่าโอเคเดี๋ยว
เอาตัวอื่นมาตามมา
ให้น้องหาบ้านใหม่
เฮ้ยฟูโกเจอตัว
ไปจ้า
มาตัวผู้ดิ จับไม่ได้ผมหาก่อนมันมันมันค่อนข้างตักยากนะเพราะมันอยู่ลึกเนี่ยผมว่าแอบข้างในเยอะอุ้ยฟูโกฟูโก นี่ก็ฟูโก นี่ครับได้ฟูโกมาสองตัวแถมมีปลาตายอยู่หนึ่งไม่เป็นไรช่างแม่ง
ไหนก็ไหนตาย
นี่นอนได้นอนได้แมงอยู่เนี่ย
มีด้วยเหรอ ไม่ตายแล้วไหนตายหรือ
อะเฮือ
จริงเหรอ
นอนได้แมงอยู่หนึ่งก็เนี่ยลอยอย่างนี้เอาฟูโกแล้วกันเราฟูโกไป
อ๋อ
ปึ๊บฟูโกมาอีกหนึ่งครับนี่
ฟูโกคืออะไรอ่ะ
ก็ฟูโกก็ตามชื่อเลยฟูโก สีทอง ตอนนี้ฟูโกสองแต่เราไม่มีตัวเมียเด
อ๋อ
เดี๋ยวเราหาตัวเมียหน่อยครับนะตามมากล้องตามมา กล้องก็ไม่ยอมตาม
มือใหม่มือใหม่
กล้องแม่งเหวอ มีแต่ตัวผู้อ่ะ
เอากี่ตัวเนี่ย เอาไปกี่ตัวเนี่ย
อยากได้ตัวเมียหาตัวเมียอยู่
ไม่ลองดูบ่ออื่นบ้างเหรอ
เออลองดูตัวอื่นเหมือนเหมือน
ขอแอบนอกใจสองน้องคนนี้หน่อย อันนี้หัววุ้นเหรอ
ไม่ใช่ปลาทองมันคือปลาหอสี
เออหัวใหญ่อ่ะ
ถ่ายพี่ถ่ายพี่นี่อย่างนี้
อ่า
เดี๋ยว ในกระมังแรกผมว่ามันมีตัวผู้เยอะตอนนี้ฟูโกเราได้ตัวผู้มาสองแล้วก็ดราก้อนได้มาหนึ่ง เออตอนนี้เราจะหาตัวเมีย ฟูโกครับลองมาดูบ่อสองนี่ตรงนี้มา
ไปไปไป
ไม่รู้จะมีป่ะนะ ไม่ค่อยมีนะผมว่า เหมือนกับว่ามันเป็นสายพันธุ์มั่วๆเขามาผสมมันอะ เนี่ยผมมองดูแล้วไม่ค่อยเจอว่ะ มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะนี่ ตัวยี่เทียบ ไม่ค่อยมีมันมีพวกเนี่ยพวก red dragon เต็มเลย เห็นไหมครับพวก red dragon เยอะ ไม่ค่อยมีว่ะ นะไม่มีเลยอันนี้อันนี้ค่อนข้างน้อยเราไปดูกันที่ฐานด้วยเพราะฐานเป็นแซนต้า มาครับ นี่สามลุย
อ่า
นี่อันนี้แซนต้าของจริงลองส่องให้ดูกันเออ นะแซนต้า แซนต้าก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วตัวนี้จะตายช่างแม่งเอาตัวอื่นถอย
อืมเออ
ลุย
น้องน่ารักว่ะ
นี่ซานต้าครับนี่ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ลักษณะ ตัวนี้สวยไหม
อืม
สวยปะ
สวย
จัดมาหนึ่งแซนต้าตัวนี้
เฮ้ยเป็นผู้ถูกเลือกไวมาก
ลงไปเรียบร้อยตอนนี้ได้มาทั้งหมดสี่
อันนี้กี่ตัวเอ่ย
มีสี่ตัว
กี่ตัวแล้ว
ไม่มีตัวเมียทั้งตัวเลยปะวะเออมีแต่ตัวผู้ตัวผู้ล้วนหาตัวเมียหน่อย เฮ้ยมันเจอฟูโกว่ะ ตัวนี้ตัวเมีย ใช่วะ เฮ้ยได้ได้ตัวเมียฟูโกครับมีหนึ่งตัวอ้าวเรื่อง
ขออีกรอบได้ปะ
ฟูโก ไม่ได้
อ่า
เฮ้ยมันออกมันออกลูกได้นะเห็นลูกปลาปะอยู่ทางนู้นอะ ในกระชังอะนั่นอะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย มีลูกปลาหนึ่งตัวออกลูก
อ๋อ เอาไปได้ปะ
ไม่ต้อง มันจะตายนี่ตอนนี้เราได้มาแล้ว
เลี้ยงยากไหม
ล้วน ฟูโกตัวเมียมาหนึ่งตัว นี่ครับเห็นไหม โอเคผมต้องหาฟูโกเพิ่มหาซานต้าตัวเมียหน่อยไม่รู้จะมีป่ะนะ เฮ้ยฟูโกข้างล่างก็มีหลายตัวว่ะ เฮ้ยผิวตัวนี้ผิว นี่ฟูโกตัวนี้ ดูดูตัวนี้นี่นี่เรามองเออได้มาอีกหนึ่งครับฟูโกเอามือจับเลย นี่ครับได้มาลง ตอนนี้ตัวเมียผมว่าเราพอแล้ว ต้องเอาตัวผู้มาช่วยไล่หน่อยเผื่อเผื่อมันแบบ เผื่อมันแบบ เผื่อตัวผู้มันไม่ไล่แบบที่ผมเคยทำคลิปตัวผู้มันขี้เกียจเดี๋ยวหาตัวผู้เสริมทัพหน่อยฟูโก เฮ้ยตัวนี้เป็นสวยว่ะ
แอบถ่ายปลา
ถ่ายนี่ก่อนถ่ายนี่ก่อน ตัวนี้สวย
ได้ไหม
ตัวนี้สวยครับ
ไม่เห็นเลยอ่ะเห็นแล้ว
เห็นป่ะ
อ๋อ
ซานต้าตัวนี้ผมว่าสวยเอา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  มา เรียบร้อยลงไปแล้วหนึ่ง นี่ตัวนี้ตัวที่เอามาล่าสุดตัวทางซ้ายมือนี่ตัวที่มันแดงๆอ่ะที่ว่าอยู่ข้างบนสวยดีไป หาฟูโกตัวผู้อีกสักหนึ่ง หาแป๊บ โหตัวนี้ตัวเมียเยอะมากว่ะฟูโก เฮ้ยตัวนี้ตัวสีเขียวดีว่ะ
สวยจัง
สวยป่ะตัวนี้ สวยไหมตัวผู้ตัวเมียเอาอีกบาตัวเมียแล้วกูมา
อ่า ติดสาวเหรอ
ซึบ ไม่ติดสาวติดปลานะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นั่นออกดีกว่าดราก้อนออกดีกว่าผมว่าเน้นฟูโกดีกว่าโอเคปะ
อืม
นะเอาตัวผู้ฟูโกมาผมว่าต้องมาอันแรก ผมว่าต้องมาแรกเพราะนั้นมันตัวเมียเยอะต้องหาตัวผู้ฟูโก มาครับ เฮ้ยเจอเจอเจอ นี่ ตัวผู้แน่นอนฟูโกตัวนี้ ใช่ป่าวะ ใช่ตัวผู้มาครับนี่เรา โอเค ตอนนี้เราได้ทั้งหมด
อ่า
เฮ้ยตัวนี้ทรงไม่ค่อยดีว่ะเหมือนจะตายวะผมว่าเอาออกดีกว่า
ตัวไหนอะ
ตัวเนี้ยมันลอยๆว่ะ
สีส้มๆมาเหรอ
เออมันลอยๆหน่อย
ให้พี่จูเนียร์เคลียร์ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ว่ะมัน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 ว่าย เอาเอาดราก้อนออกดีกว่าปล่อยคืน โอเค ตอนนี้เราเหลือกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนนี้เรามีทั้งหมดแปดตัวตัวละยี่สิบไปเท่าไหร่ ร้อยหก นี่ครับ ทั้งหมดแปดตัวนะร้อยหกสิบบาทอ่าลองดู ปึ๊บ นี่ครับจะเน้นฟูโกนะจะมีตัวผู้ประมาณสามตัวเมียประมาณสามแล้วก็จะมีไอซานต้าตัวผู้สองเอามาผสมมั่วๆครับไป let's go นี่
หนูมีอาหารยัง
มีแล้วครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ เอาปลาไปเสริมทับอยู่
โอเค ได้อยู่นะ
นี่ แปดตัว
เตรียมตัวกลับบ้านนะจ๊ะ
โอเค
แปดตัวใช่ไหมครับป้า
แปดตัวครับ
ร้อยหก สองสี่หกแปดสี่สองสี่หกใช่
เก่งที่สุดในโลก
สแกนตรงไหนครับ
เดี๋ยวเราแป๊บ
ร้อยหกสิบ
จ้า โอเคขอบคุณจ้า
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับป้า ครับ
จ้ะ
Let's go ตายไปแล้วครับ ไป
ต้นมงต้นไม้มีแล้วเนาะ
มีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วทั้งหมดแปดตัวร้อยหกสิบบาทก็ถือว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะตัวละยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อที่สวนอาจจะเหลือตัวละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องเดินทางไงผมว่าตรงนี้มันใกล้บ้านผมผมก็เออมาซื้อตรงนี้เอา
เกาะ
แล้วก็จริงๆในนี้ก็มีปลาทองปลาทองเลยนะเดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้องอะไรวะ เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องไปล้างมือไว้เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอามือจับแล้วน้ำมันสกปรกไงก่อนขึ้นรถไม่งั้นเดี๋ยวแบบพวงมาลัยแม่งยับ
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านแล้วกันเอาน้องลง ลงบ่อแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับที่บ้าน let's go
ฝากติดตามด้วย
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับเดินทางแป๊บเดียวนี้ผมก็ให้ป๊าป๊าถ่ายให้อยู่ชิวๆนี่ครับแปดตัวดูใกล้ๆหน่อยเห็นไหม เฮ้ย ทำไมฟูโกมันตัวขาววะพอมองด้านข้างดูดิเห็นในกล้องป่ะว่ามันตัวขาวตัวเมียมันเหมือนไม่ใช่ฟูโกว่ะ มันเหมือนเป็นแบบพวก full platinum เว้ยหอยหลอดและซื้อมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ โหตัวผู้ตัวนี้ทรงไม่ค่อยดีเลยทุกคนลองดูเห็นป่ะตัวตรงพื้นอะตัวเนี้ยสีทองเนี่ย เห็นนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วแปดตัวนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงดูอีกทีว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นไงแต่ว่าตอนนี้เราจะเอาน้องไปปรับสภาพน้ำก่อนทิ้งไว้สามสิบนาทีเหมือนเดิมครับผมนี่มา ดู นี่อันนี้เป็นบ่อใหม่เลยนะ เห็นไหมครับบ่อใหม่เลยไม่มีปลาทั้งตัวนี่ แล้วผมก็ใส่ไม้น้ำให้เรียบร้อยแล้วก็คือปลาพวกนี้จะไม่ต้องแบบ อ่า จะไม่ต้องกักโรคเลยแต่ผมจะกักโรคในนี้คือแบบว่าไม่ต้องแยกกักโรคเพราะว่าในนี้มันไม่มีปลาตัวอื่นนี่ครับตอนนี้เป็นเวลาสิบ เจ็ด นาฬิกาห้านาทีครับผมก็ สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณ สี่สิบ สามสิบ กว่าเงี้ยเดี๋ยวเราลงมาปล่อยน้องกันครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเต็มๆว่าน้องของป้าร้านนี้จะคุณภาพเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันใครติดตามผมมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาผมไปซื้อปลาจากสวนสั่งจากเน็ตมาที่แบบไม่ใช่ปลาเกรดนะที่เป็นปลาตัวละห้าบาทสิบบาทยี่สิบอย่างเงี้ยส่วนมากเอามาแล้วไม่เกินสิบสี่วันจะตายหมดเว้ยเดี๋ยวเราเรามาดูเซตนี้กันครับว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับอีกสามนาที let's go โอเคครับตอนนี้ก็ครบเป็นเวลาสามสิบนาทีเรียบร้อยนะครับอาจจะมีเสียงนานนิดนึงช่างมันไม่เป็นไรนี่ครับมาดูปลาเลย อยู่กันครบตอนนี้นี่เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดถุงเลยนะครับแล้วก็ลงไปพร้อมน้ำเก่าเขาเลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมว่าผมจะเอาน้ำออกนะเพราะว่าน้ำไม่รู้แบบว่าเขาเลี้ยงมายังไงบ้างโอเคตามมา นี่ครับ ฮึบ แปดตัวครบทิ้งน้ำเรียบร้อยแล้วนี่ครับเทด่วนๆใหม่เราลงนี่เลย นี่ ครบครับทั้งหมดแปดตัว เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าชัดๆครับก็จะมีซันต้าตัวผู้สองตัวเห็นไหมครับก็ใช้ได้นะดูแข็งแรงดีครับมีฟูโกตัวผู้สามตัวเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเมียอีกสามเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนเป็นฟูโกไว้แต่พอมอง side view แล้วเนี่ยมันกลายเป็นแบบสีขาวเหมือนกับเป็น full plat ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเป็นฟูโกหรือ full plat นะแต่ว่าก็ได้อยู่ครับนี่ครับความสวยงาม นี่ เป็นไงตัวใหญ่ๆแข็งแรงนะครับโอเคปล่อยน้องเลยครับ ให้น้องเขาพักผ่อนหน่อยเพราะว่าเขาอยู่ในถุงมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วเพราะว่าระหว่างที่เราขับมากับที่เราปรับสภาพน้ำเขาครับนี่ให้ดูแต่ละตัว ฟูโกครับ นี่ฟูโกสามตัวตัวผู้อันนี้ซันต้าครับ ลงไปก็สดใสแข็งแรงนี่ตัวเมียผิวครับตัวนี้ นี่ครับตัวเมียอาจจะแบบงงๆหน่อยเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่ใหม่ นี่ครับ เห็นไหมซันต้า หลังจากที่เราลงน้องปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้ยังไม่จบก็เดี๋ยวเราจะตามมาดูพรุ่งนี้ครับว่าเราจะไม่ให้อาหารปลากันแล้วน้องปลาเนี่ยจะกินข้าวไหมถ้าเกิดพรุ่งนี้น้องปลากินข้าวทั้งแปดตัวก็เรียบร้อยครับแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้เกิดมีปลาตายก็จบครับถ้าเกิดตัวไหนตายไปก็ผมก็จะมาอัปเดตนะแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูว่า คลิปต่อไปหลังจากที่น้องอยู่ไปประมาณเจ็ดวันสิบสี่วันแล้วเนี่ยจะเหลือรอดทั้งหมดกี่ตัวครับผมก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันพรุ่งนี้ต่อครับเช้าวันต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองให้อาหารน้องปลานกยูงทั้งแปดตัวที่เราเพิ่งซื้อมาครับผมที่สุ่มซื้อมาจากร้านที่อ่าตรงข้างตลาดสองร้อยปีผมก็ไม่รู้ว่ามันตรงนั้นมันเรียกว่าอะไรนะแต่ว่ามันจะมีปลาขายอยู่นิดหน่อยมีพวกแบบสัตว์บางชนิดอะเออไม่เยอะมากครับก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะให้อาหารน้องด้วยนี่ครับอาทีเมียแบบว่าฟอกแล้วนะครับนี่แบบนี้เลยก็ให้ง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าน้องจะกินไหมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องอยู่ครบทั้งแปดตัวหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างหนักแต่ว่าบ้านผมเนี่ยฝนไม่ตกครับมาลองดูกันครับเท่าที่ผมดูตอนนี้นะน้องปลาก็เหมือนยังอยู่ครบครับแปดตัวนี่ครับตัวนั้นอยู่ หนึ่งตัวครับตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหมือนตัวนี้ดูไม่ค่อยว่ายครับนี่ตัวใหญ่ฟูโก นี่เห็นไหมครับตัวนี้ดูไม่ค่อยว่ายมีตัวแอบอยู่ด้านล่างด้วยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยครับ นี่แปดตัวนะนี่ครับตอนนี้ผมก็หยิบใส่มือมาเรียบร้อยแล้วมาลองให้กันดูเลยครับว่าจะกินไหมนี่ครับปล่อยลงไปแล้วไม่ต้องเยอะมากครับนี่แค่ลองเทสดูก่อนว่าน้องเขาจะกินไหมนะครับเพราะถ้าเกิดเราให้ไปเยอะแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดน้องเขาไม่กินเนี่ยน้ำจะเสียต้องเปลี่ยนน้ำเร็วครับนี่น้องปลาว่ายอยู่ตรงนี้ครับเราให้อาหารไปจุดนี้เห็นอาหารไหมนี่ครับ เป็นผงผงรออยู่เดี๋ยวลองดูสักพักหนึ่งครับให้น้องเขาแบบเฮ้ยรู้สึกก่อนว่ามีอาหารมาแล้วเผื่อเขาจะมากินครับหลังจากผ่านไปห้านาทีครับผมแอบสังเกตเห็นน้องปลาขึ้นมากินข้าวแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมนี่นี่มาแล้วครับนี่กินแล้วครับเห็นไหม นี่ครับอาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงกลางแจ้งไว้มันมีแดดมาสะท้อนอย่างเงี้ยอาจจะมองเห็นยากหน่อยเพราะว่าผมอยากให้มันแข็งแรงไงโดนแดดบ้างโดนฝนบ้างเพราะว่าปลาพวกนี้ไม่ใช่ปลาเกรดเป็นปลาที่ผมเลี้ยงเล่นก็เลี้ยงแบบนี้ได้ครับอยากให้น้องเขาแข็งแรง นี่ครับขึ้นมากินแล้วพอได้ยินเสียงผมปุ๊บหรือผมขยับกล้องตามเนี่ยแม่งหนีเลย กลัวคนจัดครับนี่ครับไล่กินอยู่โอ้โห แจ่มครับถือว่าคุณภาพโอเคนะแต่ต้องรอดูกันต่อไปว่าเจ็ดวันสิบสี่วันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างโอเคก็สำหรับการสุ่มซื้อน้องปลาหนกยูงในครั้งนี้นะครับที่ผมซื้อมาตรงตลาดปลาตรงข้ามกับตลาดสองร้อยปีที่รังสิตนะครับตรงแถวฟิวอ่ะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับวันแรกเพราะว่าน้องปลามีขึ้นมากินข้าวแล้วแต่ก็ยังมีบางตัวที่นอนอยู่ตรงก้นพื้นนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันก็ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะต้องให้น้องเขาปรับตัวหน่อยแต่ถ้าเกิดน้องเขาแบบอยู่รอดไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตต่อไปครับว่าผ่านไปเจ็ดวันสิบสี่วันแล้วน้องปลาจะเป็นยังไงกันบ้างครับจะยังเหลือรอดไหมก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันแบบที่ผมชอบทำคลิปนะครับก็คือจะทำให้ดูว่าซื้อปลาจากร้านนี้แล้วโอเคไหมอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปิดร้านขายอาหารสัตว์ของแบบใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใน Shopee นะครับถ้าใครสนใจก็ลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้ก็จะมีอาหารดีฟอาหารปลาทองที่ผมใช้ประจำนะครับเหตุผลที่ผมใช้นี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันคือตอนแรกผมได้รับรีวิวมาเว้ยอาหารเยอะมากแล้วผมก็ลองใช้กับปลาของผมเนี่ยแล้วดีฟที่ผมใช้เนี่ยดีฟ insect นะครับที่มันผสมแมลงเนี่ยมันมันมันแจ่มเว้ยเพราะว่าไอ้ที่ผมขุนปลาตลอดที่แบบเอาไปอยู่ที่ทำงานกับปลาใช่ไหมก็ใช้อาหารตัวนี้แล้วก็ไอ้น้องปลาฮอสิบ สิบเอ็ดยักษ์ของผมอ่ะไอตัวใหญ่อ่ะผมก็ใช้อาหารนี้ให้มาตลอดเว้ยตอนที่มันเด็กๆนะแต่พอโตขึ้นผมใช้อาหารปลาคาร์ฟแล้วผมก็เปลี่ยนตัวเนี้ยดีมากผมก็ขายอยู่แล้วราคาดีสุดใน Shopee เลยถ้าเกิดใครสนใจอยากอุดหนุนผมก็ไปตามกันได้ครับที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็จะมีอาหารเต่าน้ำอีกแล้วอาหารเต่าน้ำที่ผมขายเนี่ยคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้เลี้ยงเต่าน้ำนี่หว่าทำไมพี่ถึงขายก็มันมีเหตุผลครับเดี๋ยวติดตามต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนนี้วันนี้ต่อจากคลิปนี้เลยครับแล้วเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมถึงเลือกขายอาหารเต่าซากุระอันนี้ครับผมก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามเพราะตอนนี้ผม comeback แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอยากให้อัลกอริทึมมันกลับมาดีเหมือนเดิมเพราะผมไม่ได้ทำคลิปนานอาจจะแบบว่า ยอดอาจจะหายไปเยอะผมก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่าตอนนั้นผมยุ่งคือผมอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกคลิปนึงแล้วกันว่าทำไมผมถึงหยุดทำไปนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ